อันนี้อันนี้คือปูดำนะครับ
นี่คือปูที่เราได้มานะครับ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะเอาไปทำอาหารเป็นบุฟเฟ่ปูกันนะครับ
ครับผมแกะกระดองเปิด
แกะออกมาโอ้โหตัวใหญ่มาก
แกะนี้นะครับ
สดเลยนะครับ
ครับผม
น้องปูที่เราเพิ่งวางรอบด้วยกันมาเนี่ยนะครับ
แน่นๆมามาผมช่วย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 
ครับผม นี่ครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ขี้นะครับ
ครับครับ
อันนี้คือมันปูทั้งหมดนะครับ
มันปูโอ้น่าทานมาก
อันนี้ของชอบ
ใช่ครับ แล้วก็เราก็จะตัดปูออกนะครับ
ขออนุญาตนะครับได้เลยครับ
เขี่ยปูออกขออนุญาตใช้มือนะครับ
เอาถุงลมมันออกก่อนใช่ไหมครับได้เลยครับเราล้างมือกันมาเรียบร้อยนะครับ
ครับ อ่าครับผม อันนี้แกะตรงนี้ออกนะครับ
ส่วนของผมไม่รอเลยครับ
ครับ ไม่รอครับชิมมันปูไปก่อนเป็นไงครับมันไหมครับดีมาก คุณผู้ชมคงจะหิวแล้วใช่ไหมนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าจะมาช่วงไหนฤดูไหนเพราะว่าที่เสน่ห์ทะเลจันทร์เนี่ยเขาจะมีปูตลอดทั้งปีให้ทานกันเลยที่สำคัญเป็นบุฟเฟ่ปูบุฟเฟ่ปูบุฟเฟ่ปูเนื้อแน่นๆอย่างนี้เลยครับ เริ่มครับ โอ้โห แน่นมากครับ
แกะปูต้องใช้สมาธิ
สนับสนุนโดย